สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับตอนนี้ผม ขับรถอยู่บนถนนแถว แถววังตะกูครับ <laughs> แถวมอราชภัฏนครปฐมครับ ผมขับออกไปตรงนี้ก็ถ้า เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปออกตรงสี่แยกตรงหน้าวัดวังตะกูครับ ที่เลยมอราชภัฏมาครับถนนมาเลแมนครับ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับ เอ๊ะผมเลี้ยวขวาครับ <laughs> งงครับ เลี้ยวขวามา ทาง ตามถนนมา ก็งงๆครับพูดผิดพูดถูกครับแถวนี้เป็น เป็นถนนที่เหมือนกับจะสร้างใหม่ๆครับเป็นถนนลาดยางมะตอยแล้วก็มีหอพัก เกิดขึ้นใหม่ๆเยอะครับเพราะว่าสีสันยังใหม่ครับ แถวนี้น่าจะเป็นหลังมอราชภัฏ นครปฐมครับ น่าจะเป็นหอพักปลูกไว้รองรับนักศึกษาต่างๆครับ ผมก็ไม่เคยเข้ามาครับเส้นทางแถวนี้เป็นซอยเล็กซอยน้อยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยก มีสัญญาณไฟครับแล้วมีคลองครับ ผมยังไม่รู้จะไปทางไหนครับตอนนี้ ก็ ผมน่าจะเลี้ยวซ้ายครับเพราะว่าถ้าตรงไปก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะไปตรงไหนครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ถ้าตรงไปน่าจะเป็นหนองปักโลงครับดูป้ายครับแต่ว่าผมเลี้ยวซ้ายเลียบตามคลองชลประทานมาครับทางนี้ครับ ก็จะตรงไปเรื่อยๆครับ แถวนี้ ก็คือ เป็นถนนซอยเล็กซอยน้อยครับ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันครับเป็นบรรยากาศ ช่วงสายๆของวันหยุดวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แถวนี้ก็ถือว่า มี ความ เจริญหูเจริญตาพอสมควรครับมีบ้านเรือนมี มีต้นไม้ครับสีเขียวครับสองข้างทาง แล้วก็ จะอุดมไปด้วย ร้านอาหารครับที่สังเกตดูครับ <laughs> ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกแหละครับก็เป็น สี่แยก ที่ไม่มีสัญญาณไฟครับมีครับแต่ว่าสัญญาณไฟน่าจะ ปิดทำการครับเพราะว่าเสียครับ ก็ต้องระมัดระวังครับในการ ใช้รถใช้ถนนครับจะผ่านแยกก็ต้องดูให้ดีครับมองซ้ายมองขวา ลดความเร็วครับเพื่อความปลอดภัยครับ ข้างหน้าผมเห็นเป็นเหมือน เหมือนถนนเป็น เหมือนสะพานข้ามแยกครับ ผมก็จะ ทดลองเส้นทางใหม่ครับก็จะ ขึ้นไปเลยครับ <laughs> คงจะเปิดใช้แล้วครับเพราะว่าไม่มี barrier มากั้นแล้วก็ข้างล่าง ถ้า ถ้าเบี่ยง เลาะข้างสะพานไปก็น่าจะเป็นที่กลับรถหรือไม่ก็เป็น เป็นสี่แยกครับ ก็ไม่รู้ว่าสี่แยกอะไรครับผมก็จะข้ามไปก่อนครับ เพื่อความเท่ครับ <laughs> ดูสภาพการจราจรก็ไม่ค่อยมี รถ วิ่งหนาแน่นสักเท่าไหร่ครับ ผมจะขึ้นมาข้างบนครับ ถนนก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟครับ แถวนี้ก็น่าจะเป็น ที่เขาเรียกว่าลำพญาครับ ลำพญาหนองปากโลงครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนน ที่เขาเรียกว่าเป็นถนน หลังมอราชภัฏครับ เมื่อกี้ที่ข้ามมาก็คือเป็น ข้ามทางรถไฟถ้าเรา ไม่ข้ามสะพานครับถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ข้ามสะพานถ้าเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปครับ เลี้ยวซ้ายไปก็น่าจะไป ไป ออกตรงถนนแถว มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐมครับ แต่ตอนนี้ผมก็วิ่งข้าม สะพานข้ามทางรถไฟมาครับ ถ้าตรงไปก็น่าจะเป็นถนนเพชรเกษมครับแถวนี้บ้านลำพญาครับดูป้ายครับ ก็เป็นถนนที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ ขับเข้ามาทางนี้สักเท่าไหร่ครับ ก็เป็นถนนที่เงียบสงบพอสมควรครับช่วงนี้ แต่ว่า ต้องขอบอกไว้ก่อนครับว่าถนนเส้นนี้ เลียบคลอง ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงเยอะครับ เพราะมันมีจุดตัด เยอะพอสมควรครับแถวนี้ คือถ้าขับตรงไปเรื่อยๆมันก็จะไปออกนู่นแหละครับถนนเพชรเกษม ที่จะ พอเราเลี้ยว เลี้ยวซ้ายก็จะ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพครับถ้า กลับรถ ก็จะไปวิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อจะวิ่งไปทางราชบุรี เพชรบุรีครับ ก็จะประมาณนี้ครับถนนเส้นนี้ครับ เป็นถนนเลียบคลองครับ แถวนี้ก็คือลำพญาครับ สี่แยกไฟแดงแบบนี้ก็คือเราต้องระมัดระวังครับ เพราะว่า รถมันไม่ค่อยเยอะ มันก็จะมีรถที่ชอบ ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรอยู่บ่อยครั้งครับ เราก็ต้อง อ่าเคารพกฎ พอสมควรครับ เพราะว่าเห็นรถว่างๆก็ไม่น่าจะพุ่งไปเลยครับ อาจจะมีรถที่ หลงเหลือหรือว่า บังเอิญขับผ่านมาด้วยความเร็วอาจจะไป ปะทะกับตรงกลางสี่แยกก็ได้ครับนี่ครับ คือบางที ตามนิสัยของคนไทยครับ คือถ้าเจอสัญญาณ จราจรไฟแดงอะไรพวกนี้ถ้าเป็นแยกที่แบบว่าเงียบเหงาไม่ค่อยมีรถผ่านก็จะ ชอบจะฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนะครับ เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นตรงช่วง ดึกๆครับ ตีสองตีสามประมาณนี้ครับ ตีสี่ตีห้าครับที่ไม่ค่อยมี รถวิ่งบนถนนเท่าไหร่ครับ พอเจอสัญญาณไฟแดงก็จะผ่ากันบ่อยครับ <laughs> ขับรถเคารพกฎจราจรดีที่สุดครับ ตอนนี้ผมก็มา ทะลุตรง ถนนเพชรเกษมครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเลียบคลองไปครับ รถที่วิ่งมาจากทางนู้นก็มาจากทางลาดลีครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยว เข้าสู่ถนนเพชรเกษมครับ มุ่งหน้าไปทาง กรุงเทพเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยกลาดปลาเค้าครับรพสินแพทย์นครปฐม เป็นรพโรงพยาบาลเพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆครับ อยู่ใกล้ๆกับ โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ครับ ตีคู่กันเลยครับสองโรงพยาบาลครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนครับ <laughs> ก็ผ่านบ่อยครับแถวนี้ก็เลยรู้ครับ สิบล้อเยอะครับถนนเส้นนี้ครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ